ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ญาติโยมช็อกพระออกบิณฑบาตให้พรหนุ่มหลอนเดินผ่านนึกว่าถูกพระด่า กระโดดถีบกลางหลังจนหัวคะมำร้องตะโกนบอกโมโหมึงด่ากู ชาวบ้านช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ไม่ยอมพูดสักคำ แต่สักยันต์หนุมานเชิญธงและสร้อยสังวาลเต็มตัว โดยพระกล่าวว่าไม่เคยเจอแบบนี้อาตมาก็ออกมาบิณฑบาตอยู่ดีๆ ทำไมมาทำร้ายกัน หากเป็นอาวุธมีดหรืออาวุธอื่นอาตมาตายแน่ ฝากถามหน่อย ทำไมทำกับพระได้ไม่เคยรู้จัก จิตใจทำด้วยอะไร ตำรวจแจ้งว่าได้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล เนื่องจากตรวจสอบพบสารเสพติด หมอจะทำการรักษาต่อไป ตอนนี้ตำรวจประกาศหาญาติ ทราบแต่ว่าเป็นชาวบ้านนาทม อำเภอทุ่งฝนมาทำงานตากเกลือในอำเภอบ้านดุง ใครเป็นญาติของหนุ่มหลอนอย่าตะโกนถีบพระ ให้แจ้งตำรวจสภ.บ้านดุงและติดต่อมายังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงด่วน นายคณชนศรีเจริญปลัดจังหวัดนครราชสีมา เปิดโครงการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ความเข้าใจ ขับเคลื่อนผลการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการอย่างมีประสิทธิภาพครั้งที่ แปด เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจนและทั่วถึงแก่สาธารณชน โดยรัฐบาลเล็งเห็นปัญหาที่ดินที่ซับซ้อนกันทำให้เกิดปัญหาฟ้องร้องเรื่องที่ดินทำกิน ประชาชนเกิดความไม่มั่นใจในเรื่องที่ดินทำกินซึ่งการทำโครงการ One Map จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน หน่วยงานภาครัฐรวมถึงสถาบันการเงิน ในการปล่อยสินเชื่อที่ดินให้กับประชาชน ทำให้เกิดการลงทุนสร้างเศรษฐกิจได้ นายนิพนธ์โพดีกล่าวว่าใช้เวลาว่างหลังจากว่างเว้นจากการทำนา มาเป็นช่างรับเหมาต่อเติมซ่อมแซมบ้าน แต่ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ ประกอบกับช่วงนี้สภาพอากาศก็เริ่มร้อนจัดแล้ว ก็เลยต้องหยุดงานรับเหมามารับจ้างเย็บผ้าซ่อมผ้าให้กับชาวบ้าน ตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆ สลับสับเปลี่ยนกันไป พอชาวบ้านเห็นก็กวักมือเรียกใช้บริการ ซึ่งที่บ้านก็รับงานซ่อมผ้า แต่ตนมองว่าหากเราออกมาหาลูกค้าข้างนอก มาหาลูกค้าถึงที่ก็จะสามารถเข้าถึงลูกค้าได้มากกว่า ก็เลยตระเวนออกหาลูกค้าตามหมู่บ้าน ทำมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว แต่ละวันรายได้จะอยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ถ้าวันไหนโชคดีงานเยอะก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท รายได้เพียงพอใช้จ่ายภายในครอบครัว นายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวิทยาลัยศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัย และโรงเรียนอุทุมพรพิสัย ปีนี้มีผู้จบการศึกษาตามหลักสูตรระดับ ปวช และ ปวส เจ็ดร้อยยี่สิบสาม คน ผู้ที่สอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า คน นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนอุทุมพรวิทยา เข้ารับประกาศจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน ทั้งนี้ทางวิทยาลัยได้จัดการศึกษาโดยมุ่งเน้นการศึกษาให้แก่ผู้เรียน จัดการศึกษาแบบให้เปล่าไม่เก็บค่าเล่าเรียน ในระดับวิชาชีพตลอดหลักสูตร สาม ปี อีกทั้งจัดการศึกษาในรูปแบบทวิภาคี มุ่งเน้นให้มีรายได้ระหว่างเรียน ในรูปแบบเรียนและทำงานไปด้วย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า แถลงข่าวจับกุมแก๊งไทยใหญ่ ห้าเจ็ดห้า ที่รวมตัวกันก่อเหตุแทงหนุ่มอายุ สิบแปด ปีเสียชีวิต กลางตลาดเมืองเชียงใหม่ โดยจับกุมได้ทั้งหมด แปด ราย ซึ่งนายจายหนุ่มอายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งในผู้ต้องหาในแก๊งรับสารภาพ เป็นผู้ใช้อาวุธมีดแทงผู้ตาย นำมีดไปทิ้งลงแม่น้ำปิงเชิงสะพานเมงราย ซึ่งตำรวจได้ประสานนักประดาน้ำไปงมแต่หาไม่พบขณะนี้ตำรวจได้มีการสอบสวนอย่างละเอียด และจะมีการนำไปฝากขังศาลจังหวัดเชียงใหม่บ่ายวันพรุ่งนี้ ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว นายสมภพสมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นำหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรเอกชน ประชาชนชาวหนองคาย ประกอบพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์ปราบฮ่อ สักการะสถูปอัฐิทหาร วางพวงมาลาสักการะอนุสาวรีย์ปราบฮ่อ ในงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อ ใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ปี เมืองหนองคาย และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือเป็นงานประเพณีและเป็นงานประจำปีของจังหวัดหนองคาย ที่จะจัดขึ้นระหว่างต้นเดือนมีนาคมของทุกปี เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับวีรชน และระลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของวีรชน ในการทำศึกสงครามปราบกบฏฮ่อ ปีนี้มีการจัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆ ให้บริการประชาชน ถนนอาหาร การออกร้านจำหน่ายสินค้า ออกร้านมัจฉากาชาด การแสดงประกอบแสงสีเสียง ตำนานสงครามปราบฮ่อ การแข่งขันกีฬา งานมีขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบสาม มีนาคม เก้า วัน ณ บริเวณหน้าอนุสาวรีย์ปราบฮ่อ ลานเฉลิมพระเกียรติ บริเวณโดยรอบของศาลากลางจังหวัดหนองคายหลังเดิม นายปราโมทธัญกุลสัจจา นายกสโมสรไลออนหัวหิน และคณะกรรมการบริหาร ส่งมอบศูนย์ Tourist Service Center ให้กับเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อรองรับการให้บริการนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ ในการเป็นเทศบาลนครหัวหิน ในต้นเดือนเมษายน โดยมีนายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นผู้รับมอบ พร้อมด้วยนางวาสนาศรีกาญจนา นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวประจวบ ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจภูธร สโมสรโรตารี่รอยัล ร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ สำหรับโครงการปรับปรุงตกแต่งศูนย์ดังกล่าว ทางไลออนหัวหินได้ทาสีภายนอก ติดป้ายตกแต่งภายใน แต่ละวันก็จะจัดเจ้าหน้าที่ประจำที่มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ มานั่งให้บริการข้อมูลสอบถามทางด้านแหล่งท่องเที่ยว แก่ชาวไทยและต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวหัวหิน สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ